สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ได้เช่าพระกริ่งมานะครับ อันนี้เป็นพระกริ่งนะครับ ออกวัดศรีทองคำนะครับ ออกโดยพระอาจารย์สงกรานต์นะครับวัดศรีทองคำเจ้าวาดนะครับ รุ่นนี้ได้ขอหลวงปู่อนุญาตจัดสร้างนะครับวันนี้ รุ่นนี้จะสร้างพร้อมเหรียญเสมาตองเก้านะครับ จะสร้างพร้อมกันแล้วก็อธิษฐานจิตพร้อมกันเลยนะครับ ก็คือ สร้างเสร็จปุ๊บทั้งเหรียญตองเก้าแล้วก็พระกิ่งนะครับ ก็ ยกกันไปให้หลวงปู่อธิษฐานจิตนะครับ พร้อมๆกันทั้งหมดนะครับ รุ่นนี้ กับเหรียญเสมานะครับ ก็ อธิษฐานจิตถึง3ครั้งด้วยกันนะครับ2เกจิ3ครั้งนะครับ ก็คือหลวงปู่นะครับ2วาระนะครับ2ครั้งแล้วก็ หลวงตามหาบัวนะครับ ไม่แน่ใจว่า1ครั้งหรือว่า2ครั้งนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆ3ครั้งแน่นอนครับ อันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเห็นไหมครับ สังเกตดูดีๆถ้าองค์สวยๆนะครับ ก็จะ มี แวววาวนะครับ มีประกายทองนะครับ นี่นะครับส่องดีๆส่องใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ถ้าองค์ขึ้นทองสวยๆก็จะไม่ด่างเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะ มีเนื้อทองเหลืองนะครับ ผสมอยู่นะครับ เหมือน อารมณ์เหมือนเนื้อนวะนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับ ก็จะมี โซนเนื้อที่มีส่วนผสมที่ไม่เข้ากันอยู่นะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเห็นชัดนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นทองนะครับ ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ นี่ เป็นเนื้อทองผสม นะครับ องค์นี้ ยังไม่มีเก๊นะครับ ยังไม่มีเก๊แต่ว่า อาจจะไปสับสนกับเกจิ ท่านอื่นได้นะครับ อาจจะไปเหมือนเพราะว่าพระกิ่งเนี่ยทำกันเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ พุทธคุณเนี่ยก็จะเด่นไปทั้งสองทางนะครับ ก็คืออาจจะมีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ ป้องกันโรคนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นหม้อน้ำมนต์นะครับ พระกิ่ง ตามประวัติจริงๆก็มาจากทางจีนทางทิเบตอะไรทางนู้นนะครับ ระวังจะสับสนกับเกจิ ท่านอื่นนะครับ อย่างหลวงพ่อเกษมอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะไปสับสนได้นะครับ ต้องดูหน้าให้ดีนะครับ หน้าท่านต้องเป็นแบบนี้นะครับ ออกอ้วนๆหน่อยนะครับ อูมอ้วนๆหน่อยนะครับ นี่มันบานจำหน้าให้แม่นนะครับ จุดหลักๆเลยที่ผมจะให้ดูเลยคือดูหน้านะครับ ดูหน้าแล้วก็ด้านบน เศียรของท่านเนี่ยนะครับ จะแบนๆป้านๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยตะไบนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากแนะนำให้เก็บนะครับ สร้างประมาณ 1,000 องค์ครับ 1,000 ต้นๆนะครับ ไม่เกิน 2,000 ครับ อนาคตดีนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ พุทธคุณดีด้วย แล้วก็เป็นพระที่ หลวงปู่ อธิษฐานจิตเองด้วยนะครับ อธิษฐานจิตก็คือแบบ อธิษฐานจิตแบบ พระเอาไป คืออธิษฐานจิตแบบเป็นจิตจลักษณะนะครับ ก็คือไม่ใช่ คือเหมือนบางคนอย่างเงี้ย บางคนมี วัตถุมงคลนะครับ อยู่ใกล้หลวงปู่อย่างเงี้ย ก็ให้หลวงปู่อธิษฐานจิตว่างๆก็มาให้หลวงปู่อธิษฐานจิต อย่างนั้นก็ เรียกว่ารบกวนครูบาอาจารย์นะครับ แต่ว่าอันนี้ หลวงปู่อธิษฐานจิตด้วยความเต็มใจนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่เอาไปให้หลวงปู่อธิษฐานจิต หลวงปู่ก็บอกว่า ดีแล้วนะครับ ดีแล้ว หลวงปู่บอกเองเลยนะครับ ว่าดีแล้วนะครับ นี่ อาจจะไม่ดีได้ยังไงล่ะครับ ใช่ไหมครับ จำหน้าไว้ให้แม่นๆนะครับ จำหน้าไว้ให้แม่นๆ อย่าจำสับสนนะครับ เดี๋ยว คนอื่นจะนำมายัดได้นะครับ เขาอาจจะไม่ยัดหรอกครับ คือเขาอาจจะไม่รู้นะครับ เห็นเช่าอยู่ในพื้นที่แล้วก็คิดว่าเป็น ของหลวงปู่ของวัดศรีทองคำ จริงๆต้องดูให้ดีนะครับ ดูหน้าให้แม่นๆนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ